สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Deep Dive นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องของ openai ค่ะ จากข้อมูลแล้วก็รายงานหลายชิ้นที่เราได้รวบรวมมา ภารกิจวันนี้ก็คือกลั่นเอาประเด็นสำคัญสำคัญเกี่ยวกับวิวัฒนาการ นวัตกรรม แล้วก็ความท้าทายที่บริษัท AI แห่งนี้กำลังเผชิญอยู่ค่ะ
ครับผม เราจะมาดูกันว่าองค์กรที่เริ่มต้นด้วยอุดมการณ์ที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่เพื่อมนุษยชาติเนี่ยนะครับ มีการปรับตัวยังไงในโลกธุรกิจและก็เทคโนโลยีของพวกเขา มันส่งผลกระทบอะไรกับเราบ้าง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่า จุดเปลี่ยนสำคัญครั้งแรกเลยนะคะ คือการก่อตั้งในปี 2015 ตอนนั้นเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรหรือ non-profit ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พันธกิจหลักตอนนั้นคือสร้าง AGI หรือปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปที่ปลอดภัยเพื่อมนุษยชาติ
แต่แล้วในปี 2019 ก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ กลายมาเป็นโครงสร้างที่เรียกว่า Cap Profit
อืม ครับ
อันนี้คือทำไมเหรอคะ ถึงต้องเปลี่ยนมันจำเป็นขนาดนั้นเลย
คือเหตุผลหลักเลยนะครับ ก็เพื่อเปิดทางให้สามารถระดมทุนมหาศาลได้ เพราะว่าการวิจัย AI ระดับเนี้ยมันใช้เงินเยอะมากจริง ๆ ครับ โครงสร้าง Cap Profit เนี่ยมันก็มีความน่าสนใจนะ คือพยายามจะหาจุดสมดุลระหว่างพันธกิจเดิม กับการดึงดูดเม็ดเงิน โดยการจำกัดเพดานผลตอบแทนคืนกับนักลงทุน
อ๋อค่ะ
แต่มันก็ดูเหมือนจะสร้างความตึงเครียดภายในเหมือนกันนะ อย่างที่เราเห็นในข่าวใหญ่ตอนปลดแซมอัลต์แมนปลายปี 2023 เนี่ยครับ หลายคนก็มองว่ามันสะท้อนความขัดแย้งตรงนี้แหละ
นั่นสิคะ แล้วการเข้ามาของ Microsoft นี่ล่ะคะที่ลงทุนไปตั้ง 13 พันล้านดอลลาร์ แลกกับการใช้ Azure แล้วก็สิทธิ์ในกำไร 49%ถึงแม้จะมีเพดานก็เถอะ
ครับผม
มันเปลี่ยน openai ไปเยอะไหมคะ จากองค์กรที่เน้นอุดมการณ์มาก ๆ มาสู่การที่ต้องตอบโจทย์ทางธุรกิจมากขึ้น
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือปฏิเสธไม่ได้ว่าอิทธิพลของ Microsoft มันมีส่วนอย่างมากเลยทำให้ openai มีทักษะพลังในการพัฒนาเทคโนโลยีได้เร็วขึ้นมาก แต่ในขณะเดียวกัน มันก็แน่นอนว่าแรงกดดันทางธุรกิจก็สูงขึ้นตามไปด้วย ซึ่งมันก็อาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจในระยะยาวได้ว่า จะให้น้ำหนักกับอะไรมากกว่ากัน ระหว่างเป้าหมายดั้งเดิม กับเรื่องผลกำไร
อืม เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้ถ้าพูดถึงตัวเทคโนโลยีบ้าง หัวใจหลักเลยก็คือโมเดลภาษาตระกูล GPT ใช่ไหมคะ ที่เป็นฐานให้กับ Chat GPT ที่แบบว่าจุดกระแส generative AI ไปทั่วโลกเลย
ใช่ครับ ChatGPT นี่เป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยจริง ๆ แล้วก็ยังมี DALL-E ที่ใช้สร้างภาพจากข้อความ
ค่ะ แล้วล่าสุดที่ฮือฮากันมากก็คือ Sora ที่สร้างวิดีโอจากข้อความได้ อันนี้หลายคนมองว่ามันเหมือนก้าวไปสู่การจำลองโลกจริงเลยทีเดียว
ถูกต้องครับ Sora นี่สร้างความตื่นเต้นมาก แต่สิ่งที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เรามีนะครับ คือ openai อาจจะมองว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายนะ
เอ้าเหรอคะ
ครับ เหมือนเป็นแค่สะพานมากกว่าเป็น bridge นะครับ
สะพาน สะพานไปไหนคะ
<laughs> ก็คือใช้เครื่องมือเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT DALL-E หรือ Sora เนี่ย เพื่อเก็บข้อมูล เรียนรู้ พัฒนาโมเดล แล้วก็ระดมทุนต่อไป เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่ใหญ่กว่า นั่นก็คือ AGI
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือใช้ Product พวกนี้เป็นเครื่องมือระหว่างทางสู่ AGI นั่นเอง
ประมาณนั้นเลยครับ แม้แต่ในด้านการศึกษาอย่างฟีเจอร์ Study Mode ที่ออกมา ก็ดูเหมือนพยายามจะเน้นส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ มากกว่าจะให้คำตอบสำเร็จรูปไปเลย
แต่พอมันเก่งขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ ความท้าทายมันก็ยิ่งชัดขึ้นเหมือนกันนะคะ ที่เราได้ยินบ่อยๆ เลยคือเรื่องความน่าเชื่อถือ ปัญหาที่เรียกว่า hallucination ที่ AI มันสร้างข้อมูลผิดๆ ขึ้นมาเอง
ใช่ครับ อันนี้น่ากังวลมาก
มีเคสที่ ChatGPT สร้างเรื่องขีปนาวุธปลอม หรืออย่างเคสทนายในต่างประเทศที่ใช้ AI ช่วยเขียนคำฟ้อง แล้วดันไปอ้างอิงคำตัดสินที่ไม่มีอยู่จริง แบบนี้มันกระทบความไว้วางใจเต็มๆ เลยนะคะ
ถูกต้องครับ อันนั้นเป็นปัญหาใหญ่เลย แล้วนอกจากเรื่องความแม่นยำของข้อมูลแล้วเนี่ย ยังมีประเด็นเรื่อง bias หรือความเอนเอียงที่แฝงอยู่ในข้อมูลที่ใช้ฝึก AI ด้วย
เช่น
เช่น การที่ AI อาจจะเชื่อมโยงอาชีพพยาบาลกับเพศหญิง หรืออาชีพวิศวกรกับเพศชายเป็นต้น ซึ่งมันสะท้อนอคติที่มีอยู่ในสังคมหรือในข้อมูลที่มันเรียนรู้มา
อืม จริงด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องคดีฟ้องร้องต่างๆ อีกใช่ไหมคะ เรื่องลิขสิทธิ์
ใช่ครับ ประเด็นใหญ่เลยคือการที่ถูกกล่าวหาว่านำข้อมูลจำนวนมหาศาลจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยไปใช้ฝึกโมเดลโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ อันนี้ก็เป็นคดีความกันอยู่หลายกรณีเลย
แล้วก็เรื่องความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานอีกล่ะคะ
ครับ อันนั้นก็เป็นอีกความกังวลสำคัญเลย ข้อมูลที่เราป้อนเข้าไปใน ChatGPT หรือบริการอื่น ๆ มันถูกนำไปใช้อย่างไร ถูกจัดเก็บปลอดภัยแค่ไหน อันนี้ก็เป็นคำถามที่ผู้ใช้หลายคนสงสัย
โห ฟังดูแล้ว OpenAI นี่เหมือนกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่แบบซับซ้อนมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องการรักษาสมดุลภายใน การเร่งพัฒนาเทคโนโลยี แล้วก็การรับมือกับปัญหาความท้าทายต่างๆ ที่ตามมา แล้วทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรเราคะ What does this all mean?
ผมว่ามันชี้ให้เห็นภาพใหญ่ว่า การพัฒนา AI เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคหรือ coding อย่างเดียวแล้ว แต่มันเกี่ยวพันกับเรื่องโครงสร้างองค์กร เงินทุน กฎหมาย จริยธรรม แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือความไว้วางใจจากสังคม แล้วการแข่งขันในตลาดตอนนี้ มันก็ดุเดือดมากจริง ๆ นะครับ มีคนเปรียบว่าเป็นสงคราม ecosystem เลยทีเดียว
สงคราม Ecosystem
ครับ คือไม่ได้แข่งกันแค่ตัว AI ใครเก่งกว่าใคร แต่แข่งกันทั้งระบบ ทั้งคลาวด์ทั้งบริการเสริม ทั้งพันธมิตร คู่แข่งก็ไม่ใช่เล็กๆนะครับ ทั้ง Google Anthropic Meta คือยักษ์ใหญ่ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นการจัดการความเสี่ยงต่างๆ ทั้งเรื่องกฎหมาย จริยธรรม ความน่าเชื่อถือเนี่ย มันสำคัญไม่แพ้การเร่งพัฒนาให้ AI เก่งขึ้นเลยครับตอนนี้
เป็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ งั้นคำถามสุดท้ายที่อาจจะทิ้งไว้ให้เราได้คิดกันต่อก็คือว่า ในขณะที่ OpenAI กำลังมุ่งหน้าพัฒนา AGI โดยมีอิทธิพลจากพันธมิตรเชิงพาณิชย์อย่าง Microsoft มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยบริษัทจะยังสามารถยึดมั่นในพันธกิจดั้งเดิม ที่บอกว่าต้องการให้เทคโนโลยีนี้เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติทั้งหมดได้อย่างแท้จริงแค่ไหน อันนี้น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
ครับ เป็นคำถามสำคัญที่ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนครับ และคงต้องติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ สวัสดีครับ เริ่มต้นการเจาะลึกหรือ Deep Dive ของเราวันนี้กันนะครับ เราจะมาสำรวจ Weibo กันแพลตฟอร์มที่หลายคนมองว่าเป็นเหมือนจัตุรัสดิจิทัลของจีนเลยทีเดียว ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มีตั้งแต่จุดเริ่มต้น ประวัติความเป็นมา ฟีเจอร์เด่นๆ โมเดลธุรกิจ แล้วก็ผลกระทบต่อสังคมจีนด้วยครับ ครับ ภารกิจวันนี้ของเราก็คือทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งว่าอะไรทำให้ Weibo มันพิเศษทำไมถึงไม่ใช่แค่ Twitter จีนอย่างที่คนเรียกกัน แล้วมันยืนอยู่ตรงไหนในโลกดิจิทัลตอนนี้ด้วยตัวเลขผู้ใช้งานรายเดือนล่าสุดที่เห็นนี้ก็ 582 ล้านคนได้ ข้อมูล Q1 2022 ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลย อะไรคือจุดเริ่มต้นจริง ๆ ครับ แล้วอะไรที่ทำให้ Weibo มันโตมาถึงจุดนี้ได้
ค่ะ จุดเริ่มต้นนี่น่าสนใจมากนะคะ Weibo เนี่ยเปิดตัวโดย Sina Corporation ปี 2009 ค่ะ จังหวะนั้นสำคัญมาก คือมันเกิดขึ้นไม่นานหลังจากเหตุการณ์จลาจลที่อุรุมชี
อ๋อ ครับครับ ช่วงนั้นพอดี
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนั้นรัฐบาลจีนก็เลยบล็อก Twitter กับ Facebook ไปเลยทันที มันเลยเกิดเป็นช่องว่างขึ้นมาพอดีที่ Weibo เข้ามาเติมเต็มได้ โดยไม่มีคู่แข่งจากต่างประเทศเลยในสนามตอนนั้น แล้วก็นะคะสิ่งที่มันเชื่อมโยงกันแบบแยกไม่ออกเลยก็คือบริบททางการเมืองตอนนั้นนะคะ มันไม่ได้แค่เปิดทางให้ Weibo เกิดนะ แต่มันเหมือนบังคับไกลๆให้แพลตฟอร์มต้องพัฒนาระบบเซ็นเซอร์ตัวเองที่เข้มงวดมากๆ มาตั้งแต่แรกเลย เพื่อให้ธุรกิจมันเดินหน้าต่อไปได้ภายใต้กฎของจีน ซึ่งตรงเนี้ยเป็นจุดที่ต่างจากแพลตฟอร์มตะวันตกมากๆค่ะ
แล้วก็โตเร็วมากจริง ๆ นะครับ ข้อมูลบอกว่าปี 2011 นี่ ผู้ใช้ทะลุ 100 ล้านคนแล้ว
ใช่ค่ะ เร็วมาก
กลายเป็นพื้นที่สาธารณะที่สำคัญไปเลย ทั้งคนดังสื่อหน่วยงานรัฐบาลเข้ามาใช้กันหมดเลย มีช่วงหนึ่งที่เข้าไปเทรดในตลาด NASDAQ ที่อเมริกาด้วย ปี 2014 ตอนนี้อาลีบาบาถือหุ้นใหญ่เลย 2%
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเห็นชัดเลยว่าเขาพยายามเชื่อมโซเชียลมีเดียเข้ากับอีคอมเมิร์ซ
ครับ แต่สุดท้ายก็กลับมาเป็นบริษัทเอกชนอีกทีปี 2020 ช่วงที่ความสัมพันธ์สหรัฐจีนเริ่มตึงเครียด
ถ้ามองภาพรวมใหญ่ ๆ ขึ้นมาหน่อย จะเห็นว่า Weibo นี่คือต้องปรับตัวตลอดเวลาเลยนะคะ จากที่เคยเป็นผู้นำด้าน Microblog ตอนนี้ก็เจอการแข่งขันหนักมาก ทั้งจาก WeChat ที่เป็นซูเปอร์แอปทำได้ทุกอย่าง เน้นแชทส่วนตัว
ครับ แล้วก็มีโดอินด้วยใช่ไหมครับ ที่เป็น TikTok ของจีน
ใช่ค่ะ ดูยินนี่ก็เน้นวิดีโอสั้น ดึงเวลาคนไปได้เยอะมาก การแข่งขันตรงนี้ดุเดือดมากค่ะ
ครับ การแข่งขันหนักขนาดนี้ก็น่าจะส่งผลต่อตัวแพลตฟอร์มเองด้วย มีจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก คนชอบเรียกว่า Twitter จีน แต่จริง ๆ แล้วมันเหมือนเอาหลาย ๆ อย่างมารวมกันมากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มันไม่ใช่แค่โพสต์ข้อความสั้น ๆ เหมือน Twitter อย่างเดียวแล้ว จริง ๆ มันรวมฟีเจอร์เยอะมากค่ะ ทั้งรูปภาพ วิดีโอยาวๆ ก็ลงได้ มี Stories มี Vlog คล้ายๆ Instagram นะคะ แล้วก็มี Live Streaming ด้วย
อ๋อ คือครบเลยในแอปเดียว
ประมาณนั้นเลยค่ะ ตอบโจทย์คนจีนที่ชอบอะไรสะดวกสะดวกครบๆ ในที่เดียว ซึ่งอาจจะต่างจากแนวคิดของแอปฝั่งตะวันตกที่มักจะเน้นทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้ดีไปเลย แล้วก็หัวใจสำคัญอีกอย่างที่ต้องพูดถึงคู่กันไปเลยก็คือระบบเซ็นเซอร์ค่ะ
ครับ เรื่องนี้สำคัญมากในบริบทของจีน
ค่ะ มันมีทั้งการกรองคีย์เวิร์ดแบบอัตโนมัติ ใช้เทคโนโลยีอย่าง NLP หรือการรู้จำรูปภาพเข้ามาช่วยตรวจจับเนื้อหาที่อาจจะใหญ่กาม แล้วก็มีการซ่อนโพสต์เงาหรือ shadow banning ที่แบบเราโพสต์ไปเหมือนสำเร็จ แต่คนอื่นมองไม่เห็น ต้องรอตรวจสอบก่อน
อืม มีแบบนั้นด้วย
ค่ะ แล้วก็มีการใช้ AI เข้ามาช่วยงานตรงนี้เยอะมาก ผู้ใช้เองก็ต้องปรับตัวนะคะ ต้องหาวิธีเลี่ยงคำ ใช้ code words หรือคำรหัสเพื่อคุยกันในเรื่องที่อาจจะสุ่มเสี่ยง
ครับผม แล้วในแง่ธุรกิจล่ะครับ แพลตฟอร์มใหญ่ขนาดนี้เขาสร้างรายได้กันยังไง
รายได้หลักๆ ก็ยังมาจากโฆษณาค่ะ คล้ายๆกับ Meta หรือ Facebook นั่นแหละค่ะ
อ๋อครับ
ข้อมูลปี 2024 ก็บอกว่ารายได้ประมาณ 1.75 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็มีทั้งโฆษณาแบบ display ที่เห็นตามจุดต่างๆ กับโพสต์โปรโมทที่แทรกในฟีด แต่ว่าจุดที่ Weibo ทำได้แข็งแกร่งมากๆ และอาจจะต่างจากฝั่งตะวันตกคือการเชื่อมต่อกับอีคอมเมิร์ซค่ะ โดยเฉพาะกับอาลีบาบาที่เคยเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
เชื่อมโยงกันยังไงบ้างครับ
เขามีฟีเจอร์อย่าง Weibo Window เลยค่ะ ที่ร้านค้าสามารถเปิดร้านขายของได้โดยตรงใน Weibo เลย แล้วก็พวก KOLs หรือ Influencer เนี่ยเป็นกลไกสำคัญมากในการขายของ
อ๋อ คือ Influencer Review แล้วแปะลิงก์ขายของได้เลย
ใช่ค่ะ แปะลิงก์เชื่อมไปหน้าซื้อของบน Taobao หรือ Tmall ได้เลย การรวมโซเชียลเข้ากับการค้าขาย หรือ social commerce แบบนี้ในจีนนี่ทำได้ลึกซึ้งกว่าที่เราเห็นในแพลตฟอร์มตะวันตกเยอะเลยค่ะ ถือเป็นโมเดลที่ทรงพลังมากในเอเชีย
ฟังดูเป็นระบบนิเวศที่ซับซ้อนจริง ๆ ครับ ทั้งโซเชียล ทั้งช้อปปิ้ง และทั้งหมดนี้มันส่งผลกระทบต่อสังคมจีนในภาพรวมยังไงบ้างครับ
มันก็มี สองด้านนะคะ ด้านหนึ่งมันก็เป็นพื้นที่ให้คนแสดงความเห็นสาธารณะได้ แม้ว่าจะอยู่ภายใต้การควบคุมก็ตาม
ครับ
แต่อีกด้านหนึ่งมันก็เป็นเครื่องมือสื่อสารที่สำคัญมากๆของรัฐบาลเหมือนกัน ความสัมพันธ์มันเลยเป็นแบบพึ่งพาอาศัยกัน คนดังใช้ Weibo สร้างชื่อเสียง สร้างภาพลักษณ์ แต่หลายครั้งก็ต้องแสดงจุดยืนที่สอดคล้องกับแนวทางของรัฐบาลด้วย
อย่างเช่นการรีโพสต์ข้อความจากภาครัฐ
ใช่ค่ะ เพื่อรักษาอาชีพ รักษาชื่อเสียงของตัวเองเอาไว้ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่ากังวลมากๆ ก็คือเรื่องความเป็นส่วนตัวค่ะ ปี 2020 นี่มีข่าวใหญ่เลยว่าข้อมูลผู้ใช้รั่วไหล
อ๋อ ใช่ใช่เหมือนจะเคยได้ยินข่าวนี้
ค่ะ ตัวเลขคือ 538 ล้านบัญชีเลยนะคะ ข้อมูลก็มีทั้งชื่อ เพศ ที่อยู่ แล้วก็มีบางส่วนประมาณ 172 ล้านคนมีเบอร์โทรศัพท์หลุดไปด้วย
โห เยอะมาก และสาเหตุมันคืออะไรครับตอนนั้น
สาเหตุหลักๆ ที่ระบุคือการถูกขูดข้อมูล หรือ data scraping จากโปรไฟล์สาธารณะค่ะ อาจจะใช้สคริปต์ดึงข้อมูลจากหน้าเว็บหรือ API ที่เปิดเผยอยู่แล้ว
อ๋อ คือไม่ได้โดนแฮ็กแต่เป็นการดึงข้อมูลที่เปิดเผยอยู่แล้วไปรวมกัน
ใช่ค่ะ แม้บริษัทจะบอกว่ามันเป็นข้อมูลสาธารณะที่ผู้ใช้เปิดเผยเอง แต่เหตุการณ์เนี้ยมันก็สร้างความไม่สบายใจให้ผู้ใช้มากๆ แล้วก็สะท้อนให้เห็นความแตกต่างในการให้ความสำคัญกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ถ้าเทียบกับกฎหมายอย่าง GDPR ของยุโรปนะคะ
ครับ ชัดเจนเลย สรุปแล้ว Weibo นี่ไม่ใช่แค่ร่างโคลนของ Twitter จริง ๆ แต่เป็นระบบนิเวศที่ซับซ้อนมาก ๆ ที่ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาจากบริบทเฉพาะของจีนเลย ทั้งเรื่องการเมือง สังคม เทคโนโลยี เป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างโซเชียล อีคอมเมิร์ซ แล้วก็การทำงานภายใต้การกำกับดูแลที่เข้มงวด
ค่ะ ประเด็นสำคัญสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ 1. จุดกำเนิดที่ค่อนข้างถูกสถานการณ์บังคับให้ต้องมีระบบเซ็นเซอร์มาตั้งแต่ต้น 2. คือฟีเจอร์ที่มันเป็นแบบ all in one รวมทุกอย่างไว้ในที่เดียว 3. คือการเชื่อมต่อกับ e-commerce ที่ลึกซึ้งมากๆ 4. คือความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับภาครัฐ และสุดท้ายคือความตึงเครียดหรือสมดุลที่เปราะบาง ระหว่างเสรีภาพในการแสดงออกกับการคุ้มครองเนื้อหาค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้ ทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดแล้วกันนะครับ ในยุคที่แพลตฟอร์มทั่วโลกเองก็กำลังต่อสู้ดิ้นรนกับปัญหาเรื่องการกลั่นกรองเนื้อหา เรื่องความเป็นส่วนตัวของข้อมูล การเดินทางของ Weibo ที่ต้องรับมือกับความท้าทายคล้ายๆ กัน แต่ภายใต้กฎกติกาที่แตกต่างกันมากเนี่ย มันมีบทเรียนอะไรที่เราทั้งในแง่บวกและแง่ลบ พอจะเรียนรู้จากกรณีของ Weibo ได้บ้างไหมครับ ใช่ครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกรณีศึกษา ที่น่าสนใจมาก ๆ เคสหนึ่งนะครับ JD Central การร่วมทุนครั้งใหญ่เลยนะ ระหว่างยักษ์อีคอมเมิร์ซจีน JD.com กับ Central Group ของไทยเรานี่เอง คือดูเหมือนจะมีทุกอย่างพร้อมเลย แต่สุดท้ายกลับต้องปิดตัวลงค่อนข้างเร็ว เรามีข้อมูลวิเคราะห์เชิงลึกอยู่ตรงหน้าแล้วครับ มาดูกันว่า เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่แบบน่าแกะรอยมากจริง ๆ ค่ะ เพราะว่านี่คือการลงทุนระดับ โอ้โห 17,500 ล้านบาทนะคะ มีทั้งเทคโนโลยีระดับโลกเลยนะ จาก JD.com ที่เขาแบบเชี่ยวชาญเรื่องโลจิสติกส์มาก ๆ แล้วก็มาบวกกับฐานลูกค้า เครือข่ายที่แข็งแกร่งมาก ๆ ของ Central Group ตอนเปิดตัวนี่เขามาพร้อมคำมั่นสัญญาเลยนะช็อปของดี การันตีของแท้ ดูเหมือนจะมาเพื่อเป็นผู้นำตลาดเลยค่ะ แต่สุดท้าย อยู่ได้แค่ 5 ปีเอง
โห5ปีฟังดูเหมือนสูตรสำเร็จเลยนะครับ มีทั้งทุนเทคโนโลยีแล้วก็ฐานลูกค้าครบเลย ทำไมถึงไปไม่รอดล่ะครับ ถ้าเริ่มที่ตัวการร่วมทุนก่อนเลย จุดแข็งแต่ละฝ่ายนี่ชัดเจนมาก JD.com นี่คือ เทคโนโลยีโลจิสติก AI หุ่นยนต์ คลังสินค้าอัจฉริยะอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ส่วน Central ก็คือความเข้าใจตลาดไทย เครือข่ายค้าปลีกที่แบบใหญ่มาก
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าคือการร่วมทุนนะคะมันก็มีความซับซ้อนในตัวมันเองอยู่แล้วเสมอ มันอาจจะมีเป้าหมายทางธุรกิจที่มองต่างกันอยู่ลึกๆ หรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะ อย่างธุรกิจหลักของ Central จริง ๆ คือพื้นที่ค้าปลีกให้เช่าใช่ไหมคะ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้สอดคล้อง100%กับการที่ต้องมาผลักดันอีคอมเมิร์ซให้มาแทนที่หรือมาแข่งกันเองหรือเปล่า อันนี้เป็นประเด็นที่น่าคิดเหมือนกัน แม้จะไม่มีข้อมูลยืนยันชัดๆนะคะ แต่เป็นความท้าทายของการร่วมทุนแบบนี้อยู่แล้ว
น่าคิดจริง ๆ ครับ แล้วเรื่องกลยุทธ์ที่เขาวางไว้ล่ะครับ การชูจุดขายการันตีของแท้ เน้นสินค้าคุณภาพสูงโดยเฉพาะกลุ่ม IT Gadget พวกนี้ อันนี้น่าจะดีไม่ใช่เหรอครับ น่าจะตอบโจทย์คนที่กังวลเรื่องของปลอมของก๊อปออนไลน์ได้
คือเป็นการวางตำแหน่งที่ดีนะคะ พยายามสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งที่มีอยู่แล้ว แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าพอเน้นของดีของแท้ คุณภาพสูง ราคามันก็สูงตามไปด้วยไงคะ แล้วมันสูงกว่าเจ้าตลาดอย่าง Shopee Lazada แบบค่อนข้างชัดเจนเลย ในขณะที่ตลาดไทยส่วนใหญ่ ก็ยังอ่อนไหวเรื่องราคามาก ๆ อยู่นะคะ มันเลยทำให้การเจาะเข้าหาลูกค้ากลุ่ม mass จริง ๆอ่ะมันยากเหมือนจำกัดตัวเองอยู่ในกลุ่มลูกค้าเฉพาะกลุ่มมากกว่าค่ะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจเลย คือพยายามจะพรีเมียม แต่ตลาดอาจจะยังไม่พร้อมจ่ายราคานั้นในสเกลใหญ่ ๆ แล้วเรื่องเทคโนโลยีล้ำๆที่ JD.com เขาขนมาใช้ล่ะครับ อย่างระบบโลจิสติกอัจฉริยะที่บอกว่าตั้งเป้าส่งไวในวันเดียวเลย สร้างคลังสินค้าเอง 8 แห่งทั่วไทย อันนี้มันช่วยได้จริงแค่ไหนครับ
นี่คือจุดที่แบบพีคเหมือนกันนะคะ คือเทคโนโลยีมีจริง ลงทุนจริงเยอะด้วย แต่พอเอามาใช้งานจริงในบริบทไทย กลับมีเสียงสะท้อนจากผู้บริโภคว่ายังเจอปัญหาอยู่เยอะพอสมควรเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการส่งจากต่างประเทศที่บางทีก็ช้ามาก หรือบางครั้งอันนี้หนักเลย คือได้รับสินค้าไม่ตรงกับที่สั่งซื้อ ซึ่งมันดันไปสวนทางกับคำมั่นสัญญาเรื่องความน่าเชื่อถือ เรื่องของแท้ที่เขาพยายามสร้างมาตั้งแต่แรกเลย พอประสบการณ์ลูกค้ามันไม่เป็นไปตามที่เขาคาดหวังไว้อะค่ะ มันก็บั่นทอนจุดแข็งที่อุตส่าห์โปรโมทมา
โห กลายเป็นว่าจุดขายที่น่าจะแข็งที่สุด กลับมีปัญหาในการปฏิบัติจริงซะงั้น พอเจอแบบนี้เข้าไป ประกอบกับราคาที่สูงกว่า แล้วต้องมาแข่งกับเจ้าตลาดเดิมที่เขาแข็งแกร่งมากๆอยู่แล้ว อย่าง Shopee กับ Lazada ที่ครองตลาดส่วนใหญ่อยู่แล้ว ผลลัพธ์มันก็เลย
ชัดเจนเลยค่ะ ตัวเลขส่วนแบ่งตลาดนี่ต่างกันเยอะมาก ข้อมูลช่วงก่อนปิดตัวนะคะ JD Central มีคนเข้าเว็บประมาณ 2 ล้านคนต่อเดือนเองค่ะ เทียบกับ Shopee นี่ 56 ล้าน Lazada อีก 36 ล้าน คือมันห่างกันมากจริง ๆ
โอ้โห ต่างกันเยอะมากจริง
ใช่ค่ะ แล้วแน่นอนว่ามันก็สะท้อนไปที่ผลประกอบการโดยตรงเลยค่ะ ปี 2564 นะคะ ขาดทุนไปถึง 1,930 ล้านบาท จากรายได้ 7,443 ล้านบาท มันก็แสดงว่าโมเดลธุรกิจแบบนี้ในสภาวะการแข่งขันตอนนั้น มันไปต่อไม่ไหวจริง ๆ ค่ะ
ๆ สรุปก็คือ สู้ศึกหนักไม่ไหวจริง ๆ ทั้งการแข่งขันที่ดุเดือดมาก อาจจะมีปัญหาภายในเรื่องการร่วมทุนที่มีความซับซ้อนอยู่แล้ว แล้วก็กลยุทธ์ที่วางไว้เหมือนจะดี แต่พอทำจริงกลับสะดุด ทั้งเรื่องราคาที่ไม่แมสพอ แล้วก็เรื่องบริการที่ดันไม่เป็นไปตามคำมั่นสัญญาอีก
ใช่ค่ะ ปัจจัยมันผสมผสมกันไปหมดเลยค่ะ แต่บทเรียนสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือเงินทุนมหาศาลกับเทคโนโลยีล้ำสมัยเนี่ยมันไม่ได้การันตีความสำเร็จเสมอไปนะ โดยเฉพาะในตลาดที่มีความเฉพาะตัวสูงอย่างตลาดไทยเราเนี่ยค่ะ ความเข้าใจผู้บริโภคท้องถิ่นจริง ๆ การปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับบริบท และที่สำคัญคือการดำเนินงานที่มันต้องเป๊ะต้องไร้รอยต่อจริงๆอะค่ะ อันเนี้ยสำคัญกว่ามาก
ถึงแม้ว่า JD Central จะปิดตัวไปแล้วนะครับ แต่ผมว่าก็ถือว่าทิ้งอะไรไว้ให้ตลาดเหมือนกันนะ อย่างน้อยก็ช่วยกระตุ้นให้แพลตฟอร์มอื่นๆ ต้องหันมาใส่ใจเรื่องคุณภาพสินค้า ความน่าเชื่อถือมากขึ้นหรือเปล่าครับ
แน่นอนค่ะ อันนี้เป็นผลบวกที่เกิดขึ้นจริง และที่น่าจับตามองมาก ๆ ต่อไปนะคะ คือถึงแม้ JD.com จะถอยจากสมรภูมิค้าปลีกโดยตรง ไปแล้วทั้งในไทยและอินโดนีเซีย แต่เขาไม่ได้หายไปไหนนะคะ เขากลับเปลี่ยนโฟกัส ไปลงทุนด้านโลจิสติกและคลังสินค้าในภูมิภาคนี้แบบจริงจังมาก ๆ แทนค่ะ
อ่า อันนี้น่าสนใจมากครับ คือเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นผู้เล่นในตลาดอีคอมเมิร์ซเอง มาเป็นผู้สร้างโครงสร้างพื้นฐานให้คนอื่นเล่นแทนอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ อาจจะเป็นการกลับไปโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองแข็งแกร่งที่สุดจริง ๆ ในระดับโลกก็คือเทคโนโลยีด้านโลจิสติกส์ supply chain พวกนี้ ซึ่งนี่อาจจะเป็นเกมยาวที่ฉลาดกว่าก็ได้นะคะสำหรับเขา
สรุปได้ว่าการล่มสลายของ JD Central นี่ไม่ใช่เรื่องของปัจจัยเดียวจริง ๆ ครับ แต่เป็นเหมือนพายุที่สมบูรณ์แบบเลย ทั้งการแข่งขัน กลยุทธ์ที่ไม่พอดีกับตลาด ปัญหาการดำเนินงาน แล้วก็ความท้าทายในการร่วมทุนเองด้วย
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญให้เราคิดต่อเหมือนกันนะคะว่า กรณีศึกษานี้มันสะท้อนให้เห็นความยากลำบากแค่ไหนสำหรับผู้เล่นระดับโลกรายใหญ่ ๆ ที่จะเข้ามาเจาะตลาดที่เจ้าถิ่นเขาครองอยู่แล้ว แล้วการเปลี่ยนเกมของ JD.com ที่หันมาเน้นโครงสร้างพื้นฐานด้านโลจิสติกส์แทนเนี่ย มันจะส่งผลต่อภาพรวมการแข่งขันอีคอมเมิร์ซในอาเซียนต่อไปในอนาคตยังไงบ้าง นี่คือเรื่องที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปยาวๆเลยค่ะ